อะไรนะคะคุณแม่ น้ำมันลง ล้อหมุนสิคะคุณแม่ ไปเที่ยวกัน มาถึงแล้วค่ะ วันนี้น้องอิงมาเที่ยวพัทยาค่ะ
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจ
เดี๋ยวเรามาดูริมทะเลกันนะคะ
มาพัทยาครั้งนี้ เราก็มากันแบบปุ๊บปั๊บอีกแล้วค่ะ ไม่ทันได้ตั้งตัว กว่าจะมาถึงก็เกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะ
จะเสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo Namo Namo love you love you.
ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก หัวใจของผมละลายละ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 ลาย มองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
เรามาชมวิวพัทยากันนะคะ
ที่สำคัญแวะเติมพลังก่อนกลับบ้านกันค่ะ
น้องอิงกินแล้วนะคะ
Three, two, one, go. Round one.